จังหวะเรื่องราวของตอนนี้ก็ยังคงค่อยเป็นค่อยไปกันเหมือนเดิมนะครับกับการเปิดตัวสมาชิกคนที่ 4 ของเรื่องนี้อย่างบูนแบล็กที่ธีมในคราวนี้ก็คือฮีโร่คืออะไรก็เลยทำให้พวกบูนบูมเจอร์ที่เอาชนะกันมาได้โดยตลอดต้องเจอกับวิกฤตครั้งใหญ่เมื่อได้เห็นฮีโร่ต้องเจ็บปวดก็ทำให้ความเป็นฮีโร่ที่แท้จริงได้ตื่นขึ้นกำเนิดเป็นฮีโร่คนใหม่ตอนนี้ก็เลยเป็นตอนของโจตำรวจผู้จริงจังที่ได้กลายมาเป็นตัวกลางของ ISA และคอยจับตาดูพวกไทยะโจที่เป็นตำรวจเพื่อปกป้องผู้คนการเป็นบูนบูมเจอร์ก็เป็นตัวตนในอุดมคติของเขาเพราะเขาก็อยากจะช่วยเหลือผู้คนอย่างน่าประทับใจแบบพวกบูนบูมเจอร์กันบ้างและเขาเองก็หลงไหลในความเป็นฮีโร่อีกด้วยแต่ไทยะกลับไม่ยอมรับให้เขาเป็นบูนบูมเจอร์ซึ่งก็เรียกว่าหายากมากกับการที่ไทยะจะปฏิเสธกันแบบนี้ก็คิดว่าเป็นเพราะความตั้งใจของโจยังคงไม่แน่วแน่กันพอทางด้านซันซีเตอร์ที่กำลังโมโหที่พวกบูนบูมเจอร์เด่นกว่าตัวเองในหน้าหนังสือพิมพ์กันซะงั้นก็ได้สร้างดาร์คคุรุมาในเว็บ Official ก็บอกกันว่าจริงๆแล้วตัวละครนี้จะออกไปในแนวสุภาพแต่ทางทีมงานอยากจะให้ดูตลกขึ้นก็เลยให้พูดกันเยอะขึ้นนะครับหนึ่งในจุดที่ผมว่าทั้งฮาทั้งโหดก็คือการสร้างเกียร์โซลินจากการนวดฝ่าเท้าถ้าใครที่เคยเดินบนหินแบบนี้ก็น่าจะพอเข้าใจความเจ็บกันได้เป็นอย่างดีผมเองก็เคยลองเหมือนกันก็เจ็บเอาเรื่องเลยนะครับซึ่งโจที่ได้ยินเสียงร้องของผู้คนก็โทรหาพวกไทยะและก็ตัดสินใจออกไปช่วยเหลือด้วยตนเองแต่ก็แน่นอนว่าโดนอ่านกันไปตามระเบียบส่วนทางด้านบูนบูมเจอที่มาช่วยแม้จะปาลูกดอกเข้าเป้าแต่ก็ยังโดนการโจมตีกันเหมือนเดิมเพราะว่าดาร์คครูมาเป็นผู้ร้ายเขาก็ไม่จำเป็นต้องทำตามที่พูดกันก็ได้แต่เหล่าบูนบูมเจอร์ก็ยังคงไม่ยอมแพ้เพราะการต่อสู้นี้เพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นและการที่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ก็ทำให้ไทยะรู้สึกตื่นเต้นกันขึ้นไปอีกซึ่งคำพูดนั้นก็ได้ไปปลุกใจโจที่ทำให้เขาก็ได้ตัดสินใจว่าในเมื่อเขาเป็นตำรวจที่ปกป้องผู้คนดังนั้นเขาก็จะปกป้องบูนบูมเจอร์ด้วยเช่นกันสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่ไทยะต้องการหัวใจที่จะต่อสู้ในความเชื่อของตัวเองและเขาก็ได้ให้เกนบะส่งบูนบูมเชนเอ็กซ์ให้กับโจ ในที่สุดโจก็ได้แปลงร่างเป็นบูนแบล็กและต่อสู้ร่วมกับบูนบูมเจอร์สไตล์การต่อสู้ของบูนแบล็กก็มาสายพละกำลังมาเลยและในตอนนี้ก็ได้เปิดตัวบูนบูมคาอีก2คันกับบูนบูมแพทคาวันและบูนบูมแพทคาทูที่สามารถประกอบร่างเป็นบูนบูมเจอร์โรโบโพลิสได้และบูนบูมเจอร์ทั้ง4ก็สามารถจัดการกับดาร์คคูรุมาได้สำเร็จในช่วงท้ายเพื่อเป็นการฉลองการเปิดตัวของสมาชิกคนที่4บูนบูมก็ได้ทำแกงกะหรี่มาฉลองและเหล่าก็ได้เห็นชิราเบะหลุดเก๊กกันอีกแล้วในตอนต่อไป โจที่ได้กลายเป็นสมาชิกคนใหม่ของบูนบูมเจอร์ทำให้ชาชิโร่ได้พูดขึ้นว่าฉันไม่อยากจะเชื่อใจในตำรวจที่จริงจังเกินไปแบบนี้และตัดสินใจที่จะตามโจเพื่อมองใบหน้าเบื้องหลังของเขาอะไรที่อยู่ภายใต้หน้ากากสีดำของโจกันแน่ในเวลานั้นเองศัตรูที่แข็งแกร่งก็ได้ลงมาอย่างโลกแมดเร็กซ์หัวหน้าของฮาชิเลียนทีมบุกตะลุยและไทยะจะต้องต่อสู้กับเขาแบบตัวต่อตัวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในตอนสีขาวและสีดำไฮไลท์ของตอนหน้าเนื้อเรื่องหลักก็จะเป็นของโจกับอิชิโร่ที่ก็ยังคงไม่เชื่อใจอะไรใครกันง่ายๆซึ่งเขาก็จะสะกดรอยไปดูโจกับการใช้ชีวิตประจำวันและอีกเรื่องก็จะเป็นการปรากฏตัวของแมดเร็กซ์หัวหน้าของพวกซานซิเตอร์ที่ก่อนหน้านี้เราจะได้ยินแต่เสียงกันเท่านั้นผมว่าก็ออกมาเร็วเหมือนกันนะครับปกติพวกตัวขุนพลก็ต้องรอผ่านไปสัก10 กว่าตอนกันก่อนแต่มาแบบนี้ก็แปลว่าจะต้องการมาเพิ่มความเข้มข้นของเนื้อเรื่องกันหรือเปล่าส่วนเกนบะก็ดูยังจะไม่ได้แปลงร่างกันนะครับซึ่งถ้าอิงจากช่วงของเล่นออกสงสัยก็คงต้องรอช่วงกลางเมษายนกันนู่นเลยผมว่าก็ดีอยู่เหมือนกันไม่ต้องรีบ full team กันก็ได้ค่อยๆเล่ากันไปและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดจากบูนบูมเจอร์ในตอนที่ 5 นี้แล้วคนอื่นๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างการเปิดตัวสมาชิกคนที่ 4 บูนแบล็กถูกใจกันไหมและคิดว่าเกนบะจะได้ออกโรงเต็มๆกันเมื่อไรก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ